เอาละครับช่วงนี้ไปเลยข้าวนักๆกันบ้างนะครับข้าวเบาๆกันมาแล้วส่งท้ายด้วยข้าวนักๆนะครับขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมและก็ตัวแทนสหพันธ์เกษตรกรภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานียื่นหนังสือผ่านจังหวัดนะครับซึ่งรัฐบาลคัดค้านมติครม.เปิดให้ชาวต่างชาติถือครองที่ดินไม่เกิน1ไร่พร้อมค่อยเดินหน้านโยบายกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมครับ นักจริงและข่าวนี้หน้ามวลชนกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือพรีมูฟนะครับและก็ตัวแทนสหพันธ์เกษตรกรภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนำโดยนายธีระเนตร ชัยสุวรรณแกนนำสมาพันธ์เกษตรกรภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีข้าวยื่นหนังสือถึงรัฐบาลนะครับเรื่องข้อยกเลิกนโยบายคาที่ดินทนองผู้มั่งคั่งตามมติครม.เมื่อ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาคอยเดินหน้านโยบายกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมโดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวันครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นตัวแทนรับเรื่องร้องเรียนครับ
โดยเนื้อ5ในหนังสือค่ะคุณผู้ชมก็ระบุเกี่ยวกับกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงเรื่องการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของต่างดาวซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยเมื่อที่เราติดตามข่าวใช่ไหมเขาจะให้สิทธิ์กับชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงค่ะสามารถซื้อแล้วก็ถือครองที่ดินได้ไม่เกินคนละ1รายโดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีการลงทุนไม่ต่ำกว่า40 ล้านบาทเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะโดยกลุ่มดังกล่าวเห็นว่าทำพันนี้นะมันอีหญิงซ้ำเติมปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยของประชาชนโดยเฉพาะคนจนแล้วก็เกษตรกรรายย่อยค่ะก็ขอให้รัฐบาลนะคะยกเลิกนโยบายดังกล่าวนี้พร้อมทั้งยังเสนอให้เดินหน้ากลไกภาษีที่ดินในอัตราก้าวหน้าแล้วก็เดินหน้าผลักดันแนวทางการจัดการที่ดินในรูปแบบโฉนดชุมชนรวมไปถึงนิรโทษกรรมคดีความที่เกี่ยวข้องกับปัญหาไม้แล้วก็ที่ดินอันเกิดจากการดำเนินการตามนโยบายรัฐเพื่อจะเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนพื้นป่าให้ประชาชนเนี่ยสามารถกลับเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินทำกินเดิมของตัวเองได้ค่ะ
ครับรองผู้ว่าเนี่ยแกก็ได้ค่ารับหนังสือดังกล่าวพร้อมยืนยันว่าจะส่งหนังสือไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาข้อร้องเรียนนะครับจากประชาชนทำให้กลุ่มมวลชนพอใจและย้ายกลับไปในเวลาต่อมาโดยมีตำรวจภูธรเมืองนะครับคอยดูแลความเรียบร้อยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มายื่นหนังสือในครั้งนี้ด้วยครับ
นะคะท่านรองผู้ว่าก็รับเรื่องไปเรียบร้อยแล้วก็
ครับผมก็ส่งไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนะ
ค่ะ